ขาดอีก400ครับ
ตัวคำหมากวะ
โชว์หน้าปลาก่อน
รับซื้อ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ต้องใส่แว่นตาคุยกัน วันนี้มีงานประกวดพระเครื่องที่เมืองทองนะครับ
สู่ราชการครับ
ศูนย์ราชการ ก็ไปกันเช้าแล้วก็กลับมาแล้ว ไอ้จ่าเชงซิมเอี้ย <laughs> คุณตีผาขาวสวัสดีครับคุณวิชาญอยากรู้สวัสดีครับ ของดีที่แนะนำนะนี่ หรือแต่บ้านดูเต้มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองหรืออะไร หรือดูนี่หรือดูนะ หรือดู เกิดสงครามแล้ว กันกัมมันตภาพรังสีได้ นี่สาธุ
เมื่อเช้าเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจครับ
ว่า
พอลงคลิป หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปเขาถามว่า ราคาจะขึ้นจะลงเนี่ยอยู่ที่อาจารย์เป็นคนกำหนดราคาหรืออาจารย์เป็นคนพาเล่นหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เกี่ยวเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาเขาเนี่ย เขาศึกษาสะสมกันมายาวนานเพียงแต่ว่าผมมีเพื่อน ที่เขาอยู่ในสายตรง ท่านพ่อฤาษีเนี่ย ผมก็เข้าไป แจมกับเขาอะไปหาซื้อหาเก็บเนี่ย ผมอะเป็นเพียงหนึ่งในแสนนะของคนที่เข้ามาเล่นเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นลงไม่ได้อยู่ที่ผมเลยนะครับไม่ได้อยู่ที่ผมเลย อยู่ที่เสถียรภาพลูกศิษย์เขาหนึ่งลูกศิษย์มหาเศรษฐีที่อยู่ต่างประเทศเยอะ อันนี้พอเกิดสงครามเขาก็ใจไม่ดีเขาก็สั่งซื้อเข้ามา เราฝั่งคนไทยก็หาส่งเข้าไปแต่ผมยังไม่ได้ขายนะผมทยอยซื้อเก็บเก็บคิดกันแบบตามภาษาพ่อค้านะถ้าผมลงทุน 1,000 2,000 5,000 10,000แล้วอีกปีสองปีขายได้ 30,000 40,000คุณว่าผมน่าลงทุนไหมล่ะ นะในขณะที่ภาวะตอนเนี้ยพระอย่างอื่นทรงๆสุดๆอยู่เนี่ยหลวงพ่อฤาษีเป็นพระที่ ไม่แพงนัก อย่างรุ่นสองเนี่ยก็พันกว่า 2,000คำข้าวรุ่นแรกก็อาจจะ 15,000 20,000 หางหมากก็อยู่ประมาณ 4-5,000 ถึง 10,000 ซึ่งเป็นอะไรที่เราจะใช้เงินสัก 2-3 ล้านเนี่ยมาอุ้มพระชุดนี้ได้แล้ววันเวลาข้างหน้าเนี่ยมันก็จะทดไปเรื่อยทวีราคาไปเรื่อยนะครับ มันก็ทำให้ ผมเล่นแต่ถ้าถามว่า ผมมีส่วน ไปทำให้พระแพงไม่มีทางถ้าผมทำได้ผมรวยไปแล้ว <laughs> ผมก็จ้องจะทำหลายวัดมันไม่ทันอย่างอาจารย์เหล็กไงไหมตอนมาขึ้นกันผมไม่ได้ทันได้ขาย แต่ตอนนี้มาอีกแล้วแล้วบางอย่างก็หมดไปเยอะแล้ว คือ
เราจะเล่นคนเดียวก็เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้รองรับไม่ไหวหรอกวัดดูพระคุณอาเนี่ยเป็นรุ่นไหนครับคุณอา รุ่นไหนครับ พ่อเอียเหรอ มังกรมั้งน่ะ เอาเป็นว่าเสถียรภาพการตลาดดี เราก็แนะนำกันนะครับในฐานะผมอยู่กลางตลาด
ทำมาจากแต่โค้ดเฮียหล่อครับ
โอ้โหเดียวรอก็ไม่เท่าไหร่ คงง่ายดี
อ๋อ อยู่ข้างในหมดเลยถาดเล็ก
ไม่แรง โคตรหล่อเลย
ไม่
พอดีลูกชายไปผมคงไปพรุ่งนี้แหละ
แพ้ครับแต่ไม่แพง ก็
รับปากกับ
พระป่าประมาณ 500
ท่านปรีชาจามเจริญไว้
ครับอาจารย์
ครับผม
ดีก็เฮีย
เช้างูเล็กเมื่อเช้างูเล็กแล้วบอก
รอบที่เท่าไหร่แล้วมา
7-8 แสนบอกไม่มีจะมีแต่แสนกว่าบาท
มาใส่ทานเลยมากี่องค์มา
เอามาดู FC อยุธยาสวัสดีครับ
เอาให้เป๊ะๆบ้าง
อ๋อ
เจริญพรบนมีไหม
หมดเกลี้ยงเลยครับพ่อคูณตอนนี้
ไม่เหลือเลย
บทจะหมดก็หมดฮะพ่อคูณ แล้วสมัยก่อนอาจารย์
เอา
เดินงานประกวดหรือเปล่าครับ
ไปมีไป
เดินทุกงาน
เดินสนามไหมครับ
มี
เดินแต่ตอนนี้เดินไม่ทันเด็กมัน
แล้ว บรรยากาศสมัยก่อนกับเดี๋ยวนี้ต่างกันไหม
สมัยก่อนสนุกไงคือพระหลงพระฟุกมันเยอะเพราะร้อยพ่อพันแม่มาวางแต่ตอนนี้มันคนเป็นนั่นน่ะที่วางอยู่ มันไปซื้อเบียดถ้า
โอกาสยากใช่ไหม
ซื้อเบียดเราก็อยู่กับที่รอเขามาส่งดีกว่า
พอดี
ให้เขาไปตะลุยมาเดี๋ยวเขาก็มาส่งเราเดี๋ยววันนี้จะดูเจ้าสัวอันหนึ่งด้วยทองเหลือง
พาดูพาดีกว่า
ฮะ
มาพอดีเลยค่ะ
เจ้าสัวเหรอ
อ่าเดี๋ยว
โอเค
พา FC ไป ดูบรรยากาศด้วย
หมดยัง
มีดแล้วมีด
เอาไหนมีดเอา มีด
ไม่น่ารอดเลยแต่ละอย่างมีดก็ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอดเอาไว้เลย มีดไม่รอด
มีไหม
ไม่รอดเลย
แล้วลูกพี่ดูเลย แล้วหูไปไหนอ่ะ
โอ้โหเหมือนเขาเลี่ยมโบราณมา
นะ ฝนข้างด้วยไง
ใช่
รังแกกันที่หาย
นี่รอดหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับนะ
อ้าวมันใครอ่ะ
โอ้โห ไถข้างไถตะเข็บทั้งหมดเลย
หยิบเอาเลย
เอาใส่กล่องใส่กล่อง
พวกนี้เวลานั้นมันตัดหูเลยนะ
มาหยิบมา
ใช่ครับเขา
ไปโน่นเลย
เหมือนเลี่ยมโบราณเก่าไว้แต่จะ
โอ้โห เดี๋ยวเอามาหิดชิบหาย เสียดายหน้าพระดีเลย
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทองเหลืองมันชอบลงรักนะ
ใช่ครับผม
คนไม่เป็นจะคุยกับเรารู้เรื่องไหมวะเนี่ย ล่อหมดเลยเนี่ยไอ้ส่วนที่จำเป็นต้องดูด้วยนะแต่พระมันแท้อยู่แล้ว แสดงว่า ข้างมันล้นไงแม่งช่างแม่งแทงเลย
ใช่เดี๋ยวผมให้ดูรูปหารูปไอ้ที่เขาเลี่ยม
เหรอ
เนี่ยครับแต่กรอบก็ยังอยู่นะครับ เขาเลี่ยมโบราณปิดหลังครับ
ทุเรศชิบหาย ตัดหูพอว่าเสกแทงหมดเลย หลังเหลืองไถหมดเลยเนี่ย
ใช่
เล่นแทบชิดตัวเลย แต่ยังว่าแล้วนะมันถูก มึงจะทำอะไรมันก็ทำได้
ใช่
สมัยนี้มึงแทงเนี่ยช็อก
เทกระจาดไปแล้ว
อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เท่าไหร่เนี่ย
650,000ครับอาจารย์
ข้างไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเป็นนี้ไปไม่ถูกเลย
แต่มันก็เหมือนหลงเหลือลองรอยตะไบนิดนึงรอยตะไบเก่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
หมดเสน่ห์เลยเฮียของเขาตัวเอกเขานะคอยประกบ สวยๆ ทำไมทำแบบนี้วะ อันดีๆไม่เจอพวกหาไม่ทำลายหมด ตามมาแล้ว ไอ้นั่นไปไหน
ยังครับ
เกิดเราสองคนได้พระเหมือนกัน
ครับ
สภาพยับเยินทั้งคู่
อ้าว
นี่ก็โอ้โหยังกับมดเลยเนี่ย
อ๋อ
รอหมดทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าแต่งเดิม
ได้ยิน ยังเปิดไม่สุดเลย
แต่หน้าลั่นจริงเลย
ถ้าเปิดสุดก็
ต่อแล้วมั้ง
ได้ยิน
เนี่ยปีกยังเหลือหน่อยนะ ลดได้เยอะไหมเนี่ย
ลดได้ไม่เยอะครับ ใช่
จริงๆไม่
ได้ยินพี่ปิน
มีข้างให้ชื่นชมเลย สมัยก่อนเนี่ยถูกแยกที่โคนอันละไม่กี่พัน40ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆครับขาดทุนเลยผมซื้อมา60อันนี้จริงๆครับใช่
มัน ละ มันเสียหายตรงนี้เลยนะ
ใช่
แต่พระสวย แล้วมันเล่นไม่ได้ไปงานไหนนี่เหรอกลับมา
ไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งครับผมก็เลยมานี่
เดินตาม พัดดู เสียดายสุดซึ้ง
หูไปไหนอะ
เจ็บใจ ไม่มันตัดหูแล้วมันแทงข้างหมดเลยไง
ลงรักด้วย
ทุกด้านเลยนะ
ลงรักด้วย
เออเท่ตรงนี้แหละ
เท่เลย เหลืองๆเหมือนเดิมก็ดีอยู่แหละ
แต่สมัยก่อนมันถูกเวลามันเลี่ยมมันก็ช่างมันก็แทง
พวกนี้เป็นพวกไอ้นี่แบบเนื้อระฆังเนาะ
ใช่
ราคาหายไปเยอะเลย
โอ้เสียหายเลยอันนี้ถ้าหูอยู่อะไรอยู่ทะลุลาน
แต่พระได้ฟอร์มล่ำองค์ใหญ่
ใช่ อ้วนอ้วนใหญ่
หวานตลอด ส่งพระให้ดูได้ทางไหนครับ แล้วเราจะเข้าไปคอมเมนต์ยังไงครับ
โทษทีนะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโทษนะครับ
ขอบคุณมากอุตส่าห์มาให้ดู คือ มันแค่มันทักอ่ะจะไปก็ไปไม่สุดเนี่ยจะหยุดก็หยุดไม่อยู่นึกออกไหม
ใช่
แต่ใจอย่างนี้มีตัวไม่เป็นไรรอดอยู่แล้ว
ไม่โอเค
เพียงแต่เรา นี่อะไร
พ่อเต๋ครับผม
ชอบสายนี่นะ
ใช่
ก็เต๋ก็มีแหวนเหมือนกันเนาะ รูปหล่อเลยนี่องค์เท่าไหร่ละ
ประมาณแสนบวกลบครับผม
อ๋อก็ไม่ได้ไปไหนมาก
รางวัลปักหมุดเหรอ่ะ
แล้วมันมีกิ่งบูชาครูที่สวยอะเนาะ
ใช่ครับ
บอยคนนั้นก็มาถมอ่ะหรือว่าชอบเฉย
ชอบเฉยๆครับผม
เลอ โอเคขอบคุณมาก
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ซื้อมาแพงต่อไป400,000ไม่โดน
พระอะไรครับผม
เจ้าสัวทองเหลือง แต่หูมันขาดเขาตัดหูไง
โอ้โห
ตัดหูแล้วก็แต่งข้างเงี้ย
นี่วาสนาจะได้ทั้งเงินทั้งทองเหลืองเลยล่ะครับ
คือจริงๆถ้าสวยนี่ดับเครื่องชนไปแล้วพอไม่สวยเราก็ไปไม่ไหว มันอึดอัด
มี FC ถามว่าส่งรูปภาพพระทางไหนครับ
อ๋อ SRUK 2503 SRUK 2503นะครับแล้วตอนนี้ระวังเพจปลอมถ้ามีการให้ไปทำบัตรให้จ่ายเงินก่อนอะไรก่อนไม่เอาเลยนะอย่าไปยุ่งกับมันนะ ของผมไม่มีเอาเงินใครมีแต่ให้คนมาเอาเงินนะครับ ถ้าส่งพระมาแท้คือถามราคา เกเนี่ยปกติส่งมาทางไลน์ผมไม่ได้ตอบแต่ถ้าให้คำถามมาอย่างเช่นว่าอาจารย์ครับบอกได้เลยครับเกแท้ไม่ว่ากันอย่างเงี้ยผมบอก
ส่งแล้วอ่านไหมครับ
ส่งผมอ่านทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ผมถามแล้วไม่ตอบผมไม่ได้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย ถามไปหลวงพ่อจอไม่ดอนรวบยังไม่อ่านผมเลย เนี่ยแล้วพอหันมาอีกทีอ่านบอกขายแล้วจะเป็นแบบเนี้ย บางทีก็ท้อเหมือนกัน
อ่านเองนะครับอ่านทุกวันนะครับ
โธ่กลางคืนตี 2ตี 3ผมยังนั่งอ่านไลน์อยู่เลยแต่ที่ไม่ตอบอะเพราะมันเกเพราะกลัวตอบไปแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันมันไม่แชร์ได้ไงของพ่อกูอะไรเงี้ยมันเหนื่อย
อ่านคนเดียวนะครับ เมื่อกี้อาจารย์ดูเจ้าสัวรุ่นไหนครับ
เจ้าสัวรุ่นแรกเลยครับแต่เป็นเนื้อทองเหลืองทองเหลืองจะถูกสุด อันนี้พอบังเอิญเหรียญมันหูขาดด้วยแล้วก็ตะไบขอบด้วยก็เลยต่อเขาไป400,000เขาจะเอา600,000 กว่าบาท ก็เลยยอมเขา
อ่าน อ่านไม่ตอบคือเก๊ใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าอ่านไม่ตอบคือเก๊เพราะตอบไปแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันไงพอบอกเก๊คุณก็จะสวนมาแล้วเป็นเก๊ยังไง
ถ้าอ่านไม่ตอบคือ
เข้าใจกัน
ยังไม่สนใจดีกว่า
เพราะ
ยังไม่สนใจ
ว่ามีบางกรณีอย่างพระใหม่พระเราไม่รู้วัดไม่รู้ที่อย่างเงี้ยแล้วบางทีเนี่ย
พาย่อย
คุณถ่ายมาซะมืดก็ตื้อเลยผมไม่รู้จะไปตอบยังไง ถ่ายพระมาเนี่ยเห็นแต่เงาพระมันไม่รู้จะตอบไงไม่บอกเก๊ถ้าเกิดพระคุณแท้ก็ซวยอีก
อาจารย์อยู่พันทิปชั้นไหนครับ
อยู่ชั้น2ครับร้านเหนือดวงห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น2ร้านเหนือดวง
เดี๋ยวไปนั่งคุยนั่งตอบคำถามอีกสักหน่อยดีกว่า
10:30 ถึง 2 ทุ่มมาได้เลย
นี่600ท่านละ
มาเลยครับมาได้เลยนะ อยากให้ทุกคนมีความหวังและความสุขถ้าแท้มาเอาเงินไปครับ คุณแท้ผมก็ได้เงินคุณเก๊ผมไม่ได้เงินคุณก็ไม่ได้เงิน
ฝันสลาย
ก็เรียกสวรรค์ล่มนะจ๊ะ ถ้าไม่หมางใจกันมาเถอะมาคุยกันได้ทั้งวันน่ะมา เหงาเหงามาเลยมาเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟนะมานั่งคุยเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้า
รุ่นแรกห่วงเจาะหลังมีจานใช่ไหมครับ
มันเขาเรียกห่วงเชื่อม ไม่ได้เจาะห่วงเชื่อม
ถ้าทองเหลืองห่วงในตัวใช่ไหมครับ
ทองเหลืองห่วงในตัวห่วงแบบปิงเกาะแบบเดียวกับหลวงพ่อเงิน ถ้าแท้เนี่ยหลักล้านหมดทองแดงทองเหลืองเงินหลักล้านหมดถ้าสวยนะ ถ้าแท้แล้วไม่สวยก็ drop ลงมาเมื่อกี้มันหูขาดแล้วพระไม่สวยแต่ผมต่อไป400,000นะเขาบอกทุนเขาเกินเราก็ยอมเขา ปูเอี่ยมเนื้อทองฝาบาทหลังเงินสี่มีสร้างมาไม่มีครับมีเงินมีทองแดงมีทองคำมีอัปปาก้านะครับฝาบาทไม่มี
อยากให้อาจารย์เล่าประวัติหลวงพ่อพุ่มหน่อยครับ
เพราะอะไร
พุ่ม
พุ่มบางโค
ใช่ครับ
พุ่มบางโคเนี่ยเป็นพระคณาจารย์ยุคเก่าสร้างในปี 2477 มีรุ่นเดียวที่มาตรฐานนะแต่จริงๆมันมี2รุ่นแต่มาตรฐานเนี่ยรุ่นเดียวคือด้านหน้าตัวเดียวด้านหลัง2ตัวคืออุณโลมจดขอบกับไม่จดขอบอุณโลมจดขอบจะได้รับความนิยมสูงสุดแดงปัดปัดจมูกโด่งๆ1 ล้านสบายไม่สวยไม่แดง200,000 300,000 400,000 500,000สำหรับยันจด แต่ก่อนถือว่าเป็นหนึ่งในชุดเป็นจักรภาคีตอนหลังก็ แยกออกมานะครับเอาเป็นว่าหายากมากคนแถวสาธุประดิษฐ์บางโคตอกจันนี่นับถือมากพระพุ่มเนี่ยนะครับ @RUK 2502เข้าไม่ได้แล้วครับถ้า2502คุณเข้าอีก3 ปีก็เข้าไม่ได้
2502
ผม03ครับนะครับ2503นะพี่นะ
เกิดเร็วไปปีหนึ่ง
นะครับ พี่เคกบพี่อะไรเนี่ย2497คืออะไรว่า97ปุตพ่อทวดเหรอพระรอดเนื้อว่านก็ 4-5 แสนนะครับพอเปลือกพิมพ์เล็กก็ 7-8 แสนถึงล้านถ้าสวย ผู้สุขผู้ได้ทองเก่งมากครับนะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์อยู่ร้านไหมครับ
อยู่ครับ
มาได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ เม็ดแตงมีตั้งแต่ 8,000 ยัน 50,000 นะครับ ปีน้ำสับปะรดมากินดีกว่า
คอร์สสอนของอาจารย์ปิดรับหรือยังครับ
ปิดไปแล้วครับต้องรออีกสักระยะนึงนะช่วงนี้ยุ่งเรื่อ
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนด
งสร้างพระให้อาจารย์แห้วอยู่
สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มีอะไรรับใช้พี่แดง ไปงานมาป่ะ
ไป
ได้ไหม
สองชิ้นสามชิ้น
พระอะไรอ่ะ
พวกอินโดพวกพระทั่วไป ไม่มีหนัก
ได้เลยครับมีอะไรส่งมาเลยครับ
นี่ แต่ยังไม่ให้ดูด้านหน้า เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ไรอยู่อาจารย์
ขอ อะไรคุยเฉยๆพอดีพระเด็กมันเอาไปวางงาน
TikTok ครับ
ครับ
ช่วงนี้ต้องหากิน
รู้เรามันชอบสนุกมากกว่าอาจารย์
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับพระล่อสีกาครับ
มันนี่มันเรื่องความชั่วของบุคคลสองคนอันนี้ว่ากันไม่ได้นะครับ สีกาก็แสบอะพระก็ชั่วนะครับไม่ละไม่เลิกอะ ไม่พอไม่ละมันเป็นพระไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ว่าใครอะนะมันเรื่องของวิบากกรรม เขาอาจจะสร้างกรรมร่วมกันมา ไม่ว่ากัน นะครับ
เหรียญพ่อเดิม70สภาพสึกรับซื้อไหมครับ
ศึกมันก็ไม่แพงไงเพียงแต่ว่าราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะสวยเป็นล้านเพราะศึกมันอาจจะเหลือ 20,000 ก็ได้เพราะไม่รู้คำว่าศึกของคุณศึกแค่ไหน
พระบูชารับไหมครับ
นะครับ มันซื้ออยู่แล้วมันคุณยุคไหนอะ แต่ถ้าเป็นพระที่ย้อนยุคหรือว่าล้อสมัยไม่เอานะครับขอเชียงแสนสุโขทัยอู่ทองอะไรแบบเนี้ย นี่ครับ
แหมอาจารย์รู้สึก
นะ
กลิ่นบุหรี่ฉุดเลย
อะไรนะ
กลิ่นบุหรี่ ได้กลิ่นบุหรี่
อ๋อ จมูกดีอ่ะผมไม่ได้สูบเลย
อ่ะ โอ้โหอาจารย์สูบวันผิดวัน
จมูกดี
ยังไม่ได้สตาร์ทเลยครับวันนี้
วันนี้ยังไม่ได้ตาร์ทเหรอ ธรรมดาเจอตลอด
ทวดลงยาแล้วเป็นรุ่น3งานเป็นแสน
ส่งรูปไปแล้วครับหลวงพ่อแดง
ดูชื่ออะไร
อยู่ไหนครับ iPad
นี่
นี่ของวัด ไม่เปลี่ยน iPad ป้า
นี่ไง
อ๋อ ดูครับ
วันนั้นมีเหรียญทองอันนึงไง บอกจะมาแล้วก็หายไปเลย ไม่ได้เลยนะมันไม่มีราคาเป็นพระย่อย
เออ ไม่เป็นไรครับ
ย่อยจัด
ไม่เป็นครับ อาจารย์ได้เก็บหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือบ้างไหมครับ
ขายหมดครับ
รายชื่ออะไรนะคะเมื่อกี้
ลองดูฮะ
ไม่เหลือเลยขายหมด
พ่อแดง อันไหนมาใหม่ๆล่าสุดก็เอาขึ้นมาเลย
ตอนนี้น่าเก็บที่สุดคือฤาษีลิงดำ คำมาคำข้าวเก็บไปเลย อนาคตสดใส
ทำไมมัน
ปูแปดชั้นแขนหักศอกก็ตั้งแต่ 7-8 หมื่น
กระดูกผีวัดโพ ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าบาท
ปลัดขิกหลวงพ่ออีรับเข้าประมาณเท่าไหร่ครับ
เจอทีไรไม่ใช่พระอีไง ถ้าแท้ตัวก็หลายหมื่น
หลวงพ่อเอียรุ่นที่ราคายังไม่สูงมากรุ่นไหนน่าใช้ครับ
งูเล็กครับอันละพันกว่าบาท
ส่งเหรียญปู่ทวดไปให้ชมแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวไล่ชมไล่ดูให้นะครับ บ้านมีดีรับไหมครับ
รับหมดนะครับ 07ไม่แพง 5-6 พัน 7,000
รอยองค์พ่อเดิมพิมพ์บีราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
6-7 แสน
ปู่ทวดพ่อทาบเล่นไหมครับ
เล่นทั้งคู่
คำข้าวรับเช่ารุ่นไหนครับ
รุ่นหนึ่งกับรุ่นสองครับ
เสาอากาศ05หน้าทอราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
7-8 หมื่นถึงแสนแต่แสนจะลำบากหน่อยตอนนี้
ถูกนวด
เหรียญล้างกับไม่ล้างราคาต่างกันเยอะไหมครับ
ฟ้ากับดิน ไม่ล้างล้านหนึ่งล้างเหลือ300,000เมื่อเช้าเหมือนกันลบเราจะล้างได้บอกว่าแล้วแต่คุณถ้าคุณจะล้างให้เจ๊งก็ล้างไปดิ
จะล้างให้ได้
บอกว่าถ้าคุณไม่ล้างอะ100,000ถ้าล้าง10,000คุณอยากล้างก็ล้างเอาแล้วแต่คุณ ไม่ได้ว่า แต่โดยปกติแล้วเขาไม่ล้างกันเขาจะเล่นผิวเดิมๆ
อาจารย์เริ่มทำอาชีพ อยากเริ่มทำอาชีพควร ศึกษาแค่หลวงพ่อเดียวหรือหลายๆหลวงพ่อครับ
จริงๆควรเป็นอย่างเดียวก่อนพอเป็นแล้วค่อยขยาย ถ้าคุณเล่นหลายอย่างรวมกันเดี๋ยวคุณก็ประสาทเสียเพราะมันอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง อยากเล่นเหรียญก็เหรียญอยากเล่นผงก็ผงอยากเล่นดินก็ดินหรืออยากเล่นปู่ทิมก็คัดสรรเฉพาะปู่ทิมอยากเล่นปู่ทวดก็คัดสรรเฉพาะปู่ทวด คือถนัดอะไรก็ถนัดไปอย่างแล้วมันจะเก่ง แต่เล่นทุกอย่างไม่เก่งหรอกอย่างผมก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะแต่บางอย่างนี่ มันหลับ
เบสิกใช่ไหมฮะ
วัดกันได้เลย
หลวงปู่สุขรุ่นที่ออกนอกวัดรุ่นไหนที่ทันท่านแล้วก็ ประวัติชัดเจนครับ
ก็วัดนี่ไงของขอมเลยครับ
ของขอมใช่ไหมครับ
นี่รุ่นไหนเนี่ยซื้อได้
หรือเสีย
รุ่นเสีย
ไม่รู้เลย <laughs> รุ่นสี่มันลงดำเลย
เป็นของขอมมันไม่แพง20,000 20,000กว่าที่ร้านก็มีมาเอาได้
ส่งรูปมาได้เลยครับ
ไม่แพงครับ ปิดตาลาเมศไม่แพงหลักพัน
ตามนี้ จอบเล็กบางคลานมีเนื้อเงินไหมครับ
มีครับ ก็เห็นแล้วนะครับผมก็มีอยู่ ก็ดูเก่าอะครับแต่ว่าทันไม่ทันไม่รู้ดินะครับ ดูเก่าอะครับ จะทันไม่ทันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สับปะรด ทานสับปะรดจะได้ดี
ช่วยย่อย
พอทั้งขายถ้ารุ่นแรกสองขอบนะ สวยๆ 4-5 แสน รับหมดแล้วครับยีกองปู่หมุนเหรียญเป็นหมื่น แต่ส่วนใหญ่ถามผมเงี้ยไม่เคยมาที่นะถามแล้วขายคนอื่นหมดอ่ะ แล้วอย่างเอาไหมไอ้นี่เอาไหมโอ้โหถ้ามีอย่างที่คุณบอกผมเนี่ยวันนี้ผมก็กำไรเป็นแสนละ ตั้งแต่เช้าแล้ววิงวอนไหว้วอนอยู่เนี่ย
ไป
จะซื้อเขาเนี่ย อ่านก็ยังไม่อ่านเลย ส่งมาพอแท้เขาไม่อ่านหรอกแต่ละเกเขาจะย้ำเนี่ยซื้อไม่เล่าเอาไม่เล่าเท่าไหร่เล่าอะไรเงี้ยแต่พอแท้ว่าเท่าไหร่ครับไงครับเงียบเงียบบี้เขามากๆเขาสวนกลับมาเลยขายไปแล้วครับ ส่งกูตี 4แล้ว7 โมงเช้าขายแล้วเนี่ยนะ
พระที่ทันสมเด็จโตที่ไม่ใช่สมเด็จมีไหมครับ
เยอะแยะ หลวงปู่ภู หลวงปู่ปั้น
วัดพับทัน
วัดพับก่อน ปู่ภูปู่ปั้น ปู่อ้นทันเยอะ
วัดพับไม่ใช่สมเด็จ
ปีรันก็ทันไม่ใช่วัดพระมันสังฆราชสุขไก่เถื่อน
อ๋อ
อาจารย์สมเด็จ จะถูกกว่า ปากบางเขาก็ว่าสมเด็จนะแต่ขายไม่ได้ขายออกมา700 พัน
ส่งรูปปูไข่ไปให้อาจารย์ดูถ้าแท้20 ล้านครับ
ไม่อยากดูเลยปูไข่หายอยากแล้ว ปูไข่พ่อเพชรเนี่ยหายอยาก บางทีโทรมาเอาดิอาจารย์บอกว่าผมเลิกเล่นละ มันเป็นพระเพ้อฝันน่ะนะ ปูไข่อย่างเงี้ยแล้วก็พ่อเพชรกบพังงำเนี่ย
ปิดตาพ่อป้องรับเช่าไหมครับ
ไม่เอาดูไม่เป็นต้องให้โตไอ้โตมันชอบ
หลุมดินนะครับ
เพราะป้องว่าหลุมดิน วันนี้พวกสายตรงก็ชอบเลยรู้ไหมพระบ้านเขาอะ ไอ้เราหนึ่งดูไม่เป็นแล้วสองผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่สะพัดเบื่อตกแต่งง่าย สองคำข้าวไม่ข้ามพันนะครับจะเป็นร้อยพัน เห็นโดดล่มหมื่นได้มั้ง
พระส่งตามไปรษณีย์ไปให้ดูได้ไหม
คือให้ผมดูทั้งรูปไม่ใช่คือให้ผมดูทั้งรูปก่อนว่ามันแท้ไหม
อันตราย ค่อยส่งมา
เพราะให้ส่งมาทำไมรษณีย์หายแล้วขี้เกียจทะเลาะเพราะหายที่ไรมันแท้ทุกที เคยเขามีคนส่งรถเก๋งมาผมบอกอย่าส่งให้ผมดูให้ผมเห็นรูปก่อนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรส่งมาแม่งหายผมไปใช้ก็40,000ตอนแรกจะเอา100,000ด้วย บอกอย่าส่งมาส่งมาแล้วหายเงี้ย คือคุณกับผมไม่โกงกันหรอกแต่ใบสนีย์มันเกิดอาการอะไรผมไม่รู้ไง มันหายจากใบสนีย์หรือมันแตกจากใบสนีย์เนี่ยปวดหัวที่สุด
เจ้าตากทองแดง38,000แพงไหมครับ
ก็เต็มเต็มอ่ะธรรมดาก็อยู่เลย20,000กว่าช่วงนี้นะ
พ่ออ้นหน้าต่างนอกเล่นไหมครับ มีแต่พ่อจงหรือเปล่า
รู้แต่พ่อจงกับหลวงพ่อแมนหลวงพ่ออ้นไม่รู้
ไม่รู้ยุคไหน ปากบางสมเด็จโตปลุกเสกหรือเปล่าครับ
เขาว่าผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะแล้วผมเล่นไม่เป็นด้วย
พ่อไปเก็บรุ่นไหนดีครับ
1 2 3พอแช่มก็มีหลายราคา50,000 70,000แสนแล้วแต่สภาพ
FC จากภูเก็ตครับ
ครับผม ภูเก็ตต้องหลวงพ่อแช่ม
เคยหายที่ไปรษณีย์เหมือนกันครับ
มันสนีใช้2,000เพราะฉะนั้นถ้าส่งรูปมาก่อน พระแพงมากผมไปซื้อถึงบ้าน พระถูกค่อย ส่งทางไปรษณีย์หายต่างคนต่างทำใจได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลานั้นปวดหัวแล้วไอ้ส่งไปรษณีย์ผมปวดหัวที่สุดอะ ส่งมาองค์เดียวก็บอกส่งมา2 องค์เนี่ยเหนื่อย
แจ็คพอตเลยนะ เราไม่ได้ให้ส่งมาด้วยนะแต่เขาส่งมาเอง
ส่ง ไม่ให้ส่งเขาส่งมาแล้วเขาบอกเขา2 องค์โอ้ยแม่งเหนื่อยเลยทะเลาะกันแทบตาย
คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
อาชีพผมซื้อขายนะอาชีพผมไม่ใช่ขโมยผมไม่ใช่มิจฉาชีพเพราะฉะนั้นอะไรที่ล่อแหลมอย่ามายุ่งกับผม ขึ้นโรงขึ้นศาลเข้าคุกเข้าตารางอย่ามายุ่งกับผมผมไม่เอานะครับซื้อพระแพงดีกว่าขายขาดทุนดีกว่าสบายใจ นะครับอะไรที่ล่อแหลมไม่เอาอย่ามายุ่งเลย ไปนั่งดูพระบ้านเขาไม่ชอบอะไรสักอย่างอุตส่าห์โทรมาโอ้จานอุดหนุนผมหน่อยอย่างนี้อย่างนั้น ส่งมาแล้วกัน2 องค์ 5,000 ชิบหายส่งมาบอกเนี่ยเติมอย่างอื่นมาด้วย องค์นั้น40,000นะโอ้ท้อเลยอ่ะ บางทีความใจดีแม่งก็ พาเราชิบหายไม่เยอะ
เจ้าสัวควรเล่นรุ่นไหนบ้างครับ
1 2 3 4ได้เนาะ3 กับ 4เขาเล่นกันไหมอ่ะ
สี่ยังได้อยู่ครับแต่ถ้า หลังจากนั้นไปก็อาจจะ
ยังไม่แรง
ยังไม่แรงมากนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็แรงหมดแหละ ไม่เป็นเลยรูปพ่อกวย หลวงพ่อบ้านช้างเขาก็เล่นกันนะแต่ผมไม่ค่อยถนัด
สมเด็จขาโต๊ะปูโต๊ะมีปั๊มหลังตัวหนังสือไหมครับ
ไม่มีครับขาโตบุตรโตองค์เป็นล้าน รุ่นแช่น้ำมนต์หนึ่งในชุดแช่น้ำมนต์ที่แพงที่สุด
สายวัดขนอนใต้ไม่ได้เล่นเลยครับ ถ้าขนอนเหนือยังได้อยู่ ปู่แหวนด้านหลังเป็นสมอเรือมีราคาไหมครับ
อะไรนะ
ด้านหลังเป็นสมอเรือฮะหลวงปู่แหวน
ไม่แพง
ระยองตอนนี้เล่นพระอะไรดีครับ
คุณมังกร คุณพูดคุณต้องนึกถึงเจ้าของเขาด้วยเขาจะขายคุณหรือเปล่า
เขาจะให้บุกหรือเปล่า
นะ คุณมังกร ให้ผมไปบุกหลังนู้นหลังนี้คุณถามเจ้าของบ้านว่าเขาขายเปล่า
บุกลัง
ไม่อยากให้เขาด่ามา
แล้วเข้าไปโดนลังต่อลังแตนะ
คือคุณเห็นพระใครอะคุณดูได้หมดแหละแต่คุณต้องถามมาก่อนเขาขายไหมถ้าเขาขายเขาไม่เหลือถึงป่านนี้หรอกนะครับเขาขายก็2 ชั่วโมงหมดบ้านนะ เพราะเขาไม่ขายไงเขาถึงอยู่มันจะป่านนี้ได้ แล้ว
ระยองตอนนี้เล่นพระอะไรดีครับ
ระยองก็ปู่ทิมอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ไปสนใจปู่ทิมขายดีสุด เรื่องขุนพลไม่รู้อะไรอะดิมันมีตั้งหลายเรื่องขุนพล
โซนพระประแดงแนะนำหน่อยครับอาจารย์
เพราะแรงเยอะ
บางประกอบ พระพิงค์
นะ
รส200ยังไม่แพงครับ
ถ้าบางประกอบมันก็เล่นพระทางฝั่งสมุทรปราการแล้ว ปู่แย้มปู่เชยพ่อปานอะไรพวกเนี้ย
ถ้าไปถึงพระประแดงก็โซนปากน้ำสมุทรปราการดีกว่า
พ่อเพ่ง มาทางพระมาทางบางประกอบแล้วพ่อพงพ่อพิงนะ พี่อยู่ระยองเล่นปู่ทิมดีที่สุดนะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง โอ้โหสุราษฎร์ยังเยอะมาก เพชรจะเหอะเพชรพงัน แดงแหลมสอ หลวงพ่อแดงเล่นได้ทุกรุ่นเลยโดยเฉพาะรุ่นแรกแพง
ตอนนี้เงียบเหงาจังครับอาจารย์พระหลักติดลมบนพระย่อยขายยาก
ใช่ใช่ ก็นั่งดูมั่งก็ได้อย่าไปซื้ออย่าไปขาย
อย่าซ่าครับ
จะไม่ยาก แต่ผมเป็นพ่อค้าไงผมก็ต้องกระเสือกกระสน ต้องหาสินค้ามาให้พวกคุณเนี่ยแต่ถ้าถามว่าเป็นคนซื้อชั่วโมงนี้ถ้าคุณมีเงินคุณก็ช้อนซื้อไว้ถ้าเงินไม่มีก็นั่งดูเขาเล่น
นาดูนบ้านกลางราคาตอนนี้แพงไหมครับ
นาดูนเป็นล้านบ้านกลางเป็นแสนแล้วแต่พิมพ์
กาญจนบุรีควรเก็บหลวงพ่อองค์ไหนบ้างครับ
หรือว่าเปลี่ยนวัดใต้ เยอะการก็เยอะ
เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปให้
สร้างเขื่อนไม่แพงครับสร้างเขื่อน 2-3 หมื่น